ดีเจดาด้าค่ะ ควงสามีชาวเกาหลีฮันนีมูนเกาะกูดด้วยเครื่องบินส่วนตัวแม่ต้องบอกว่า ล่าสุดนะคะที่ผ่านมาเองเนี่ยก็ต้องขอแสดงความยินดีกับคู่บ่าวสาวด้วยแหละค่ะ และที่พิเศษไปกว่านั้นนะคะนั่นก็คือลูกชายที่มาอวยพรกันอย่างชื่นมื่นล่าสุดมีรายงานว่าทั้งสองเองเนี่ยไปฮันนีมูนกันที่เกาะกูดค่ะในเครื่องบินส่วนตัวเรียกได้ว่าเป็นการฮันนีมูนที่หรูหราโรแมนติกสุดๆค่ะวันนี้ทางทีมงานเก็บภาพมาฝากกันด้วยเป็นยังไงมาชมกันค่ะ